สงกรานต์บอกให้คนกรุงเทพเต็มที่เลยตรงนี้ผมดูแลให้พวกเราดูแลให้คนอื่นก็ขอให้เล่นสงกรานต์อย่างเต็มที่นะแต่เราไม่ลืมตรงนี้นะแต่เราก็อยู่ตรงนี้เราจะปักหลักอยู่ตรงนี้แต่ว่าขอให้คนกรุงเทพทั้งหมดคนทั้งประเทศไทยฉลองสงกรานต์อย่างเต็มที่ครับเราก็บอกว่าเราก็ดูแลญาติผู้เสียหายเหมือนกับญาติเรานะ ก็ดูแลทุกอย่างเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ขอให้บอกนะไม่ต้องกังวลเรื่องสถานะการเข้าเมืองอะไรทั้งสิ้นนะหรือแม้ถ้าเกิดคนไหนยังต้องการหางานก็บอกมาก็ได้เพราะว่าสมมติว่าเกิดมี ญาติเสียชีวิตอย่างเงี้ยขาดผู้นำในครอบครัว ถ้าเกิดต้องการหางานเดี๋ยวเราประสานได้นะเราลองจะประสานให้ก็ให้ข้อมูลต่างๆไว้กังวลซอยข้างๆอ่ะเขามาทำท่อแล้วก็น่าจะดีแต่ก็แปลกนะตกเฉพาะตรงนี้นะ ตกอยู่กระจุกตรงนี้เองอ่ะ ดูจากเรดาร์แล้วครับเอาละได้ ไม่มีอะไรนะผมว่า ก็ช่วยทำให้ฝุ่นน้อยลง ก็อาจจะมีแต่ต้องระวังเรื่องสไลด์แต่ว่าผมว่าก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเมื่อคืนก็ตกนี่นะคือจริงๆแล้วปัญหาเราตอนนี้คือเราเอื้อมไปถึงข้างบนไม่ได้นะถ้าเกิดเอื้อมนี้แต่ว่า40 เมตรใช่ไหม40 เมตรถ้า40 เมตรได้ยืนบนพื้นราบเอื้อมถึงไงก็สามารถค่อยๆทอยไอตัวข้างบนออกมาได้ตัวผมว่าน้ำหนักก็อาจจะไม่ต่างกันมากตัวบุ้งกี่นะแต่ว่ามันระยะเอื้อมมันเยอะครับโอเคนะครับ สวัสดีวันสงกรานต์ทุกคนนะครับ